สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมโกดังเก็บแหใหม่ของร้านเจ๊กีนะคะ และเราก็จะพามาดูว่าสินค้าร้านเจ๊กีขายแหแบบไหนและแต่ละแบบลักษณะเป็นอย่างไร เริ่มจากทางด้านนี้นะคะ สีขาวแหด้ายทอเครื่องเกรด A นะคะ ทอแน่นมากๆ หว่านไปแล้วตาไม่รูดแน่นอนค่ะลูกค้า นี่นะคะ ทอแน่นมากๆ ปมจะแน่นมากเลยค่ะ หว่านไปแล้วไม่มีรูดแน่นอนค่ะ หว่านไปแล้วจะบานดีมากๆเลยนะคะ ใช้เทคนิคการทำแหแบบพาซี รอยผนึกจะปราณีตมากๆเลยนะคะ พาสีหรือแหสี่เสาของภาคกลาง ของร้านเจ๊กี สินค้าของเราจะขึ้นเพลาติดลูกเรียบร้อยนะคะ พร้อมหว่านพร้อมใช้งาน ที่ทุกท่านเห็นอยู่จะเป็นแหเด็กค่ะ ความยาว 6 ศอก แหเด็กสั้นน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นความยาว 8 ศอกค่ะกำลังพอดี วันนี้ก็จะพามาดูเป็นตา2 เซนครึ่งนะคะ ตาค่อนข้างเล็กเลย สินค้าร้านเจ๊กีเรามีพร้อมส่งจำนวนมากนะคะ ไม่ต้องรอทำค่ะ เราสต็อกแหแน่นๆเลยค่ะ ลูกค้า สั่งปุ๊บส่งได้ปั๊บเลยค่ะ ไม่ต้องรอทำ มีตั้งแต่ 6 ศอกทางด้านนี้ 7 ศอกนะคะ กระสอบแน่นๆเลย 7 ศอกเราจะเริ่มต้นที่ 1.5 เซนนะคะ เป็นแหปลาซิว แหปลาสร้อยค่ะ 8 ศอก 9 ศอกทางด้านนี้แล้วก็ 10 ศอกนะคะ แหที่ร้านเจ๊กีพร้อมหว่านพร้อมใช้งาน ต่อไปนะคะจะพาไปชมแหเอ็นเกลียว หรือแหเอ็นแบบนิ่มกันค่ะลูกค้า ช่วงนี้แหเอ็นแบบนิ่มขายดีมากๆกำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ พามาดูผืนแรกสีเทา ตา2 เซน จะบอกได้ว่าช่วงนี้ตา2 เซนแม่ค้าต้องแย่งกันเลยนะคะ เพราะว่าขายดีมากขาดตลาดมากนะคะ เพายาวสวยงาม สีเทาดำสวยมากๆค่ะลูกค้าของจริง ความยาว 8 ศอกนะคะ 2 เซนกำลังดีเลยค่ะ ติดลูกเรียบร้อยพร้อมหว่านพร้อมใช้งานเลยค่ะ ต่อมาทางด้านนี้สีเขียว จะถูกใจหลายๆท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีเขียวที่สวยงามค่ะ ไม่เขียวเกินไป คล้ายๆสีเขียวมรกตนะคะ ลูกค้า ที่ทุกท่านเห็นอยู่จะเป็นตา3 เส้น จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นไซส์ขายดีอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นตาไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เพายาวสวยอีกเหมือนกัน พร้อมหว่านพร้อมใช้งานนะคะ นี่ค่ะ เทียบกันเลย สีเทาดำและสีเขียวสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ สินค้าร้านเจ๊กีมีพร้อมส่งเยอะมากๆ ตา2เซนเรามีเต็มกระสอบเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น9ศอกค่ะลูกค้า แหเอ็นเราจะมี9ศอก และทางด้านนี้10ศอก พร้อมส่งเป็นจำนวนมากนะคะ เต็มกระสอบทุกๆกระสอบเลย แล้วก็จะมีเป็น11ศอกนะคะ 11ศอก2เซนครึ่ง สินค้าขายดีมากๆเลยค่ะลูกค้า เรามีเป็นสีเทาดำและสีเขียวเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบหาปลาใหญ่นะคะ ตาใหญ่ๆเราก็มีค่ะ ตา8เซน ตา10เซน แล้วก็ยาวที่สุดของทางร้านจะเป็นทางด้านนู้นเลยค่ะ12ศอก 12ศอกเราจะมีเล็กสุดคือตา2เซนนะคะ สต็อกแหแน่นๆเลย พร้อมส่งให้ลูกค้าใช้งานเลยค่ะ ต่อมาแม่ค้าจะพามาชมเป็นแหเอ็นธรรมดา หรือแหเอ็นปอนนะคะ ลักษณะเขาจะทนทานค่ะ เป็นเอ็นแบบเส้นเดียว เริ่มจากทางด้านนี้สีฟ้า ตาเล็กสวยงามอีกแล้วนะคะ สวยงามมากๆ นี่ค่ะ เป็นเอ็นเส้นเดียวนะคะ เหมาะสำหรับการหว่านน้ำไหลนะคะ เพราะว่าที่ร้านของเราติดเป็นลูกแหเบอร์12ค่ะ สั่งทำพิเศษ ร้านอื่นจะติดเป็นลูกที่ส่วนมากจะติดเป็นลูกเบอร์13นะคะ ลูกค้าสำหรับแหเอ็นปอน แต่ว่าร้านเราติดเป็นลูกเบอร์12ค่ะ เพายาวสวยงาม ตาเล็กมากๆเลยนะคะ ตา2เซน นี่ค่ะ และส่วนลูกค้าที่หาปลาใหญ่ หาปลาบึก ปลาสวายแม่ค้าแนะนำมากๆเลยนะคะ จะต้องเป็นตัวนี้เลย ทำมาจับปลาใหญ่โดยเฉพาะนะคะ เอ็นเบอร์60 เอ็นเบอร์ใหญ่มากๆค่ะ ลูกค้า เส้นเอ็นใหญ่มากๆ ตา10เซนนะคะ ตาใหญ่มาก รับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ หว่านแล้วจมน้ำไวทันปลาทนทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แหเอ็นปอนของเราจะเริ่มต้นที่8ศอก 9ศอก แล้วก็10ศอก 11ศอก 12ศอกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้แหพร้อมใช้งานแบบนี้ไปซื้อ ได้ที่เพจเจ๊กีขายแหหรือว่าโทรเบอร์มาได้เลยนะคะ